Good morning เพื่อนๆนะครับวันนี้แต่งรถเชียงรายผมจะพามารีวิว ปัญหาสุดฮิตของ Pajero Sport ไล่ตั้งแต่ปี 2016 ไปจนถึงปัจจุบันเลย บอกว่าเป็นทุกคันดีกว่านะครับปัญหาเนี้ยก็คือไฟ Daylight ของรถ Pajero เนี่ยชอบขาดชอบดับชอบไหม้ชอบเหลือง นะครับใช้ไปสักประมาณบางคันนะครับ ใช้ไปประมาณ2 ปี 3 ปีหรือบางคันเจอปีกว่าๆก็เริ่มเหลืองก็มี ข้างหลังผมเป็น Pajero Sport ปี 2016 ขึ้นไปทั้ง 2 รุ่นนะครับทั้ง 2 คันวันนี้มาแก้ปัญหา Daylight ขาด Daylight เหลืองนะครับเราจัดการเปลี่ยน Daylight ให้ใหม่ในงบหลักพันนะครับแล้วก็ รับประกัน 1 ปีใช้ไปยาวๆแต่เดี๋ยว ตอนนี้กำลังเพิ่งทำยังไม่เสร็จแต่พามาดูปัญหาก่อนเดี๋ยวช่วงบ่ายจะมารีวิวให้ดูว่าหลังจากที่แก้ปัญหา Daylight ดับ Daylight เหลือง Daylight ขาดแล้วเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูหน้างานกันครับสลับกล้องแป๊บหนึ่ง นี่คือ Daylight เหลืองเป็นแบบนี้ใช่ไหม นี่เห็นไหมเหลืองอ๋อยเลย เหลืองอลามแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือใกล้จะไปแล้ว สภาพใกล้จะไปแล้วนะครับใช้ไป 2-3 ปีก็เริ่มเหลืองแล้ว ฝั่งนี้ดับไปเลยนะครับไม่ต้องสืบ ฝั่งนี้ดับไปเรียบร้อย กระบวนการก็คือต้องถอดโคมมาเปิดโคมเข้าตู้อบนะครับเปิดโคมแล้วก็จัดการเปลี่ยน Daylight ให้ใหม่แต่ Daylight ตัวใหม่เนี่ยมันจะมีไฟเลี้ยววิ่งในตัวด้วยสวยงามเลยเพราะว่าเราทำ Pajero ไปเยอะมากแล้วนะครับปัญหานี้ฮิตจริงๆเป็นทุกคันจริงๆนะครับ Pajero ใช้ไป 2-3 ปีนะครับคุณต้องเปลี่ยน Daylight นะครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่า มันเป็นปัญหาประจำรถรุ่นนี้เลยคันนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ Pajero ตอนนี้เดี๋ยวพาไปดู การติดตั้งคร่าวๆดูได้ไหมครับ ตอนนี้ก็คือหลังจากที่เราเปิดโคมมาแล้วเนาะนี่คือโคมที่เราเปิดมาเรียบร้อย นะครับ แล้วก็เตรียมวาง Daylight นะครับอันนี้คือกำลังเข้าตู้อบอยู่อีกชุดหนึ่งนะครับ ก็เพื่อนๆที่ใช้ Pajero นะครับทำใจไว้เลย วันหนึ่งคุณต้องเจอปัญหานี้แน่นอนไฟ Daylight ดับ บางคันก็ดับสองข้างบางคันก็ดับข้างหนึ่งบางคันดับข้างหนึ่งเหลืองข้างหนึ่ง ก็ต้องเปลี่ยนนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดคุณไปที่ศูนย์เขาจะให้คุณเปลี่ยนโคมทั้งโคมซึ่งราคามันเกิน 20,000 แน่นอนนะครับแต่ถ้ามาหาเราจบในงบหลักพันนะครับถ้าใครมีปัญหาเรื่องนี้ มาปรึกษาพวกเราได้เราเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับทางด้านนี้ ก็มาปรึกษาก่อนก็ได้นะครับเพื่อให้ได้รับข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจทำ นะครับหรือมาขอดูงานตัวอย่างก่อนก็ได้ว่าทำแล้วหลังติดตั้งเป็นยังไงสวยไหมนะครับส่วนเพื่อนๆที่ใช้ Pajero รุ่นนี้อยู่เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวหลังจากที่แก้ไขปัญหาให้ลูกค้า2คันนี้จบแล้วบ่ายวันนี้พบกันสวัสดีครับ